สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังกันอีกเช่นเคยนะครับเราจะพบเจอกันนะฮะเป็นประจำสัปดาห์ละสองตอนด้วยกันผมก็จะมีการนำเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาหรือว่าตำนานเล่าขานต่างๆนะฮะที่เป็นเรื่องที่ บางเรื่องก็สยองบางเรื่องก็น่าเหลือเชื่อบางเรื่องก็ลี้ลับมากๆเลยเรียกได้ว่าท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับผมก็จะสรรหาเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวตำนานที่เป็นสิ่งลี้ลับนะฮะฟังแล้วก็สนุกดีเนี่ยนะฮะนำมาฝากทุกท่านกัน เอาละครับวันนี้ครับหลังจากที่มีการหาคอนเทนต์หรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของสถานที่ต่างๆนะฮะที่เป็นที่เล่าขานว่าเป็น สถานที่ร้างสถานที่อาถรรพ์มีเรื่องเล่าหลอนๆเนี่ยนะฮะผมก็ไปเจออยู่สถานที่หนึ่งครับที่นี่เป็นเกาะนะฮะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ แน่นอนครับคุณผู้ฟังครับผมกำลังพูดถึงเกาะที่ถูกเรียกหรือว่าขนานนามว่าเกาะผีสิงครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับไปติดตามกัน คุณผู้ฟังครับเกาะขามน้อยหรือเกาะผีครับถือว่าเป็นหนึ่งในแปดเกาะบริวารตั้งอยู่ในอำเภอศรีชังจังหวัดชลบุรีนะครับ สภาพเกาะปัจจุบันนั้นไม่มีผู้คนอาศัย ไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปานะครับ ก็เคยมีข้อสงสัยครับว่าทำไมไม่มีใครที่จะคิดมาปลูกบ้านพักหรือว่าทำบังกะโลเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวบนเกาะแห่งนี้เหมือนเช่นเกาะอื่นๆในละแวกเดียวกัน สาเหตุที่เป็นเกาะร้างครับจากคำบอกเล่าของชาวบ้านรวมถึงชาวเลที่หากินอยู่บริเวณนั้นนะฮะ ต่างเชื่อกันว่าที่ดินบนเกาะแห่งนี้เป็นที่อาถรรพ์ จากประวัติเดิมครับเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็เคยมีทหารอเมริกันนะครับได้มาตั้งฐานทัพเรือที่นี่ รวมถึงยึดเอาเกาะตะพงนะครับซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะ มาเป็นที่จอดเรือรบขนาดใหญ่ เหตุเพราะว่าร่องน้ำบริเวณนี้นั้นมีความลึกมากกว่าบริเวณอื่นๆนะจึงเหมาะแก่การนำเรือขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามา ซ้ำร้ายครับในช่วงเวลานั้นที่บ้านเราเกิดไข้ป่าระบาดอย่างหนัก ทหารอเมริกันจำนวนมากครับก็ติดไข้ป่ากัน บางคนเสียชีวิตครับจึงถูกนำมาฝังณเกาะขามน้อยแห่งนี้ ประกอบกับพื้นที่เดิมบนเกาะครับก็เคยมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะข้างเคียงอย่างเกาะขามใหญ่และก็เกาะสีชังเนี่ยนะครับที่นับถือศาสนาอิสลามต่างก็เคยนำศพผู้เสียชีวิตมาฝังไว้ที่เกาะขามน้อยแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับ ช่วงเวลานั้นเกาะขามน้อยจึงกลายเป็นสุสานฝังศพไปเลย และก็เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคร้ายไปโดยปริยายนะครับบางศพโชคดีหน่อยที่ลูกหลานนั้นมาสร้างหลุมฝังให้ซึ่งส่วนมากเป็นศพของคนจีนที่โดยประเพณีนิยมการฝังอยู่แล้วนะครับก็เอาศพมาฝังบนเกาะแห่งนี้ พร้อมๆกับการทำเป็นฮวงซุยให้ด้วยก็มีครับ แต่ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันครับที่ญาติผู้ตายบางรายครับเอาศพใส่โลงแล้วก็มาทิ้งไว้ที่ชายหาดโดยไม่สนใจใยดีแล้วก็ไม่คิดจะเอาไปขุดหลุมฝังให้เรียบร้อยนะครับ ทางนี้สาเหตุคงเกรงจะไปติดไข้ป่าด้วยหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ โดยคำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ครับบอกไว้ว่าเกาะแห่งนี้มีวิญญาณเฮี้ยนอยู่มาก บางคนถึงขนาดที่เรียกว่าเป็นเกาะผีกันเลยทีเดียวเพราะว่ามีผู้คนที่เคยร่องเรือผ่านมาตอนดึกๆแล้วก็พบเจออะไรแปลกๆมากมายครับ โดยใครแล่นเรือที่ผ่านไปมายามค่ำคืนครับมักจะถูกผีหลอกอยู่เป็นประจำ บางก็เห็นคนว่ายน้ำหรือว่าเล่นน้ำกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่หน้าเกาะระหว่างเกาะขามน้อยกับเกาะขามใหญ่ครับ บางก็ว่าได้ยินเสียงร้องหวีดหวิวดังออกมาจากเกาะแห่งนี้ ทั้งที่ทุกคนนั้นต่างทราบกันดีว่าเกาะนี้ร้างครับมันไม่มีใครอยู่ ชาวประมงบางรายครับที่เคยหาปลาในช่วงดึกๆครับที่แวะมาจอดเรือพักก็มักจะเล่าว่าเห็นเป็นเงาลักษณะคล้ายๆกับคนเนี่ยนะฮะแต่ผิดแต่ว่าสูงใหญ่เหมือนกับเปรตเลย เดินโบกมือโยกเยกอยู่บนเกาะนะฮะบางรายก็โดนหลอกหนักหนาสาหัสเลยขณะที่ล่องเรือหาปลาอยู่ก็เห็นเหมือนจะมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกับเรือเนี่ยนะฮะมุ่งตรงมาจากเกาะเข้ามาหาด้วยความเร็วแต่ว่าพอเอาไฟส่องดูนะฮะแทบช็อกเลยเพราะว่าแทนที่จะเป็นเรือชาวบ้านนะครับแต่ว่ามันกลับกลายมาเป็นโลงศพเปล่าๆที่ล่องลอยมาราวกับมีคนดึงมันมายังไงอย่างนั้น พูดง่ายๆก็คือถ้าหากใครจะวิ่งเรือผ่านเกาะที่ว่านี้นะครับก็ต้องคิดดูให้ดีๆหรือไม่ก็ต้องใจกล้าน่าดูนะครับเพราะว่าบนเกาะแห่งนี้เขาหรือว่าผีมันดุจริงๆส่วนหนึ่งก็เพราะเหล่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่นะครับเป็นวิญญาณที่น่าสงสารเนื่องจากส่วนมากครับเป็นผู้ที่ตายก่อนวัยอันควรเพราะว่าเป็นโรคร้ายรวมไปถึงบนเกาะแห่งนี้ก็แทบจะไม่มีใครที่จะขึ้นไปทำบุญหรือว่านิมนต์พระไปทำพิธีแผ่ส่วนกุศลให้เลยนะครับเกาะจึงเต็มไปด้วยสัมภเวสีหรือว่าผีไร้ญาติครับที่เวียนว่ายอยู่ตรงนั้นต่างเฝ้ารอว่าอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้ไปเกิดหรือเปล่า และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดบนเกาะแห่งนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะไปลองเที่ยวชมก็สามารถทำได้จะจ้างชาวประมงหรือว่าคนหาปลาให้พาไปก็ได้นะครับแต่เน้นย้ำว่าต้องเป็นช่วงเวลากลางวันเท่านั้นนะครับเพราะว่าหากจะเป็นหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเกรงว่าไม่มีใครที่จะกล้าพาไปแน่นอน คุณผู้ฟังครับเรื่องราวนี้นะฮะมีหลายรายการเลยนะครับแล้วก็หลายช่องทาง YouTube เนี่ยนะฮะมีการไปทำคอนเทนต์ที่บนเกาะแห่งนี้ก็เป็นอย่างที่เล่าจริงๆครับคุณผู้ฟังครับตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะกว่าจะหาชาวบ้านหรือว่าชาวประมงคนหาปลา คนเดินเรือแถวๆนั้นจะพาไปตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ไม่มีใครกล้าไปเลยนะฮะเห็นว่าทีมงานบางช่องเนี่ยนะเขาต้องเอาเงินเนี่ยนะฮะ ตอบแทนจำนวนเยอะเลยคือคูณไปหลายเท่าเลยนะฮะกว่าเขาจะยอมไปแล้วก็ที่สำคัญ เขาไปส่งแล้วเขาไม่รอด้วยนะฮะคือถ้าจะกลับ ให้โทรมาตามคือเขาไปส่งอย่างเดียวนะฮะแล้วเขาก็กลับบ้านพอถ้าคุณอยากจะกลับใช่ไหมคุณโทรมาหาผมเดี๋ยวผมมารับนะผมไม่รอบนเกาะนี้นะ คือมันขนาดนั้นเลยนะแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยนะฮะผมได้ยินว่าที่เกาะขามน้อยเนี่ยนะฮะก็ได้มีพิธีล้างป่าช้าไปแล้วนะฮะก็เชื่อว่าน่าจะช่วยบรรเทาความเฮี้ยนหรือว่าสิ่งเร้นลับได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็ ปัจจุบันนี้ก็น่าจะมีเรือนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนไปที่เกาะแห่งนี้กันบ้างแล้วนะครับก็ความน่ากลัวก็น่าจะลดน้อยลงไปนะครับและนี่เป็นเรื่องราวครับของเกาะผีนะที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่โอ้โห มีศพเยอะแยะมากมายครับที่ถูกฝังอยู่ที่นั่นนะครับเป็นเรื่องราวที่นำนำมาฝากกันในวันนี้เอาละครับตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวความหลอนหรือว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะฮะฝากติดตามกันด้วยผ่าน RMUTP Live ครับและผมณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังรวมไปถึงรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่านะครับต้องขอขอบคุณทุกยอดไลค์แล้วก็ยอด Subscribe ด้วยยังไงก็ฝากด้วยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดติดตามพวกเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจกับพวกเราในการทำคอนเทนต์ต่อไปวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะเดี๋ยวต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ